สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะอ๋อไม่ใช่นะคะ ตอนนี้ค่ะ แพทอยู่ที่โครงการนะคะ RK Park วัชรพลสายไหม นี่เลยค่ะกระทาวโฮมแบบนี้ ที่เขาดีไซน์มาให้สำหรับคนที่มองหาธุรกิจ อยากจะประกอบธุรกิจในโซนชั้นล่าง และชั้น 2 กับชั้น 3 เอาไว้อยู่อาศัย แบบนี้ค่ะ ตอบโจทย์มาก ๆ เลยกับเนื้อที่ 180 ตารางเมตรนะคะ
Audio Jungle.
และห้อง master ค่ะ แอบกระซิบบอกว่า master เนี่ยมีถึง 2 ห้องเลยนะ ว้าว นี่เลยค่ะห้อง master นะคะ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่ตกแต่งแล้วนะ ห้อง master ก็จะมีลักษณะที่ใหญ่ประมาณนี้ค่ะ แล้ว 1 ห้องน้ำเนี่ยเขา connect ประตูได้ถึง 2 ห้องเลยนะคะ ด้านนี้เลย เข้าประตูนี้ก็ได้นะคะจากส่วนกลาง หรือคุณลูกค้าสามารถที่จะเข้าอีกส่วนหนึ่งทางโซนนี้ก็ได้ นี่เลยค่ะ สุดท้ายค่ะ เราจะมีของโซนชั้น 3 นะคะ อีก 1 ห้อง master เดี๋ยวไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะ อีกหนึ่งห้องนอนนะคะสำหรับห้อง master อันนี้ ไม่รู้สึกเลยอะว่าเราอยู่แบบข้างล่างจะประกอบธุรกิจได้และข้างบนก็สามารถที่จะแบบนอนได้พักผ่อนได้ตื่นลงมาปุ๊บไม่ต้องเร่งรีบที่จะออกไปทำงานด้านนอกนะคะ คุณสามารถประกอบธุรกิจได้เลยด้านล่างในราคาที่บอกว่าทาวน์โฮม3ชั้น แต่ราคาประหยัดมากๆ
Audio Jungle.